สวัสดีครับ ผมนายชวลิตพลอยศรีสุข ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงานกับการนำเสนอข่าวสารประจำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายน มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยครับ กสว ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ 4 ประจำปี 2566 วันอังคารที่ 25 เมษายน 2566 เวลา 13:30 น.นายนิยมสอนแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์พรหมดำ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้ใช้แรงงานครั้งที่ 4 ประจำปี 2566 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมาย ด้านเศรษฐศาสตร์ ด้านแรงงาน ผู้แทนสำนักงบประมาณ ผู้แทนกระทรวงการคลัง ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนผู้ใช้แรงงาน การประชุมดังกล่าว เพื่ออนุมัติเงินกู้กองทุนผู้ใช้แรงงานประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ของสหกรณ์ออมทรัพย์ ทรัพย์รุ่งเรืองจำกัด จำนวน 10 ล้านบาท อนุมัติโครงการเงินกู้เติมสุข เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงาน และเห็นชอบการเรียกให้ทุนหมุนเวียนนำทุนหรือผลกำไรส่วนเกินของทุนหมุนเวียนส่งคลัง เป็นรายได้แผ่นดินปีบัญชี 2565 ครั้งที่ 2 กสว รับมอบอุปกรณ์เพื่อการส่งเสริมการศึกษา พร้อมใช้พื้นที่ของศูนย์เด็กเล็ก จังหวัดสมุทรปราการ จัดงานวันแรงงานแห่งชาติประจำปี พ.ศ. 2566 วันพฤหัสบดีที่ 27 เมษายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายธานินทร์ พุ่มอรุณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน เป็นประธานรับมอบอุปกรณ์เพื่อส่งเสริมการศึกษาและงบประมาณในการปรับปรุง ซ่อมแซมพื้นที่ศูนย์เด็กเล็ก และร่วมงานวันแรงงานแห่งชาติ จังหวัดสมุทรปราการ ประจำปี พ.ศ. 2566 จัดโดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน สภาองค์การลูกจ้าง องค์กรลูกจ้าง องค์กรนายจ้าง ผู้ใช้แรงงาน และผู้ประกอบกิจการในจังหวัดสมุทรปราการ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน นายจ้าง ลูกจ้าง และประชาชนทั่วไป ระลึกถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงาน โดยมีกิจกรรมการเจริญพระพุทธมนต์ และจัดกิจกรรม CSR ร่วมบริจาคอุปกรณ์เพื่อส่งเสริมการศึกษา และปรับปรุงซ่อมแซมพื้นที่ศูนย์เด็กเล็ก จังหวัดสมุทรปราการ โดยความร่วมมือจากองค์กรนายจ้าง องค์กรลูกจ้าง สถานประกอบกิจการในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ กสร.
ร่วมกับศูนย์เด็กเล็ก จังหวัดสมุทรปราการ จัดประชุมผู้ปกครองเด็กปฐมวัยประจำปีการศึกษา 2566 วันศุกร์ที่ 28 เมษายน 2566 เวลา 9:30 น.นายธานินทร์ พุ่มอรุณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้นางดาราพันธ์ นิธิสิริกุล ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็ก จังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานเปิดการประชุมผู้ปกครองเด็กปฐมวัย ประจำปีการศึกษา 2566 พร้อมบรรยายเรื่องนโยบายการบริหารและการพัฒนาศูนย์เด็กเล็ก โดยมีพระครูสิทธิวรวัฒน์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสิรินธรเทพรัตนาราม กล่าวให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมประชุม และมีการบรรยายเรื่องการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย จากเจ้าหน้าที่สถานีกาชาดที่ 5 สว่างคณิวาส สภากาชาดไทย การบรรยายหัวข้อมาตรการการดูแลเด็กปฐมวัยในสถานศึกษา การชี้แจงแนะนำข้อปฏิบัติของศูนย์เด็กเล็ก จากนักพัฒนาการเด็กเล็ก โดยมีเจ้าหน้าที่ครูพี่เลี้ยง และผู้ปกครองเข้าร่วมประชุม พร้อมพบปะครูประจำชั้นในห้องเรียน ข่าวต่อไปจะเป็นการนำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหวการดำเนินงานของศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์โดยมีกิจกรรมสำคัญดังนี้ วันพฤหัสบดีที่ 27 เมษายน พ.ศ. 2566 เวลา 9 นาฬิกานายธานินทร์ พุ่มอรุณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้นางดาราพันธ์ นิธิสิริกุล ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็ก เป็นประธานในการประชุมผู้ปกครองประจำปีการศึกษา 2566 เพื่อให้ผู้ปกครองเด็กปฐมวัยได้ทราบถึงการบริหารงานของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพ การดำเนินงานของศูนย์เด็กเล็ก รวมทั้งการจัดการเรียนการสอนกฎระเบียบและข้อปฏิบัติต่างๆ อีกทั้งเป็นการเสริมสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้ปกครองและศูนย์เด็กเล็ก ในปีการศึกษา 2566 ศูนย์เด็กเล็ก จังหวัดนครปฐมรับเด็กปฐมวัยอายุระหว่าง 2 ปีครึ่งถึง 6 ปี เข้ารับการเลี้ยงดูเพื่อเตรียมความพร้อมทั้งทางด้านร่างกายจิตใจ อารมณ์ สังคมและสติปัญญาจำนวนทั้งสิ้น 450 คน ในการประชุมครั้งนี้มีผู้ปกครองเข้าร่วมประชุมประมาณ 400 คน และทั้งหมดคือข่าวสารประจำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายน 2566 ของกองสวัสดิการแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนที่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ด้านสวัสดิการแรงงาน ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสล.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ